มาเลยพี่น้องล่าสุด ไปกรุงเทพ
อะไร คนกรุงเทพนี่คือบ่เหรอวะ
โอ้ไปเที่ยวซื่อ
โอ้เด็กเทพนี่เว้ย
ไปอยู่ได้จักมื้อ
ไปคือวันที่หาเอาวันที่หก
มื้อนี้วันที่เท่าใด
วันที่สิบ
โอ้ไปสามไปสองสามมื้อพี่น้อง
บ่แม่นคิดฮอดเมีย
เหตุงานสองมื้อ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่จ๊ะ
ยะ
บ่แม่นคิดฮอดเมียบ่จ๊ะ
เออ
ว่าซั่นแหละประมาณ
โอ้ ยสงสัยอยู่ขนาดนี้
ประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ
พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้องเบิ่งแหน
ไป่ รับงานมาได้เนาะ <laughs> เลยรับงานมาได้เรื่องเงินพันแปด
อิหยังนะ
เรื่องเงินพันแปดฮอดบ่วะไร
แล้วมากับไผ
มาผู้เดียว
มานี่ผู้เดียว ลุงไปส่งขึ้นรถอยู่หมอชิตบ่
เออส่งคือส่งขึ้นรถมอซิด
แต่แต่จักมื้อจะลงไปล่ะ
ฮะ
แต่จักมื้อจะลงไปล่ะ
ลงไปได้เออขึ้นลงมาลงวันที่ห้าได้ฮอดวันที่หกมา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 วันที่แปดวันที่เก้า
ฮอดเดือน โอ้ยสี่ห้ามื้อนั่นน่ะ
สี่มื้อ
โอ้
คือบ่ไปหาเฮ็ดงานหม้องใหม่ซะ
มันบ่มีงานนี่
ว้าวนะมันต้อง
นอนสินอนในห้องถือเบิดแล้วเงินเงินพันแปดมีงานเฮ็ดงานหายาก
ขึ้นมาแล้วสิเฮ็ดอิหยังบัดนี้
ยันถ่ายคลิปคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
ถ่ายคลิปบ่ได้จ้าบ่ได้ลงไปใช้ดอกวันนี้ยัน
ถ่าย เออ
เทิงคันจะลงก็แบบ
คันมันว่านั่นก็ตั้งใจถ่ายคลิปบัดนี้ ตั้งใจถ่ายคลิปก็ได้เงินคือกัน
ใช่ยัน
เราลงไปบัดเจ้าของบัดสาเหตุที่ขึ้นมาญ้อนหยัง
เฮ็ดงานบ่ได้นำแน่น่ะแบบเฮ็ดงานนำบ่ได้แน่ก็สิจั่งใดลงไปมันเฮ็ดงานบ่ได้งานก็บ่มีแน่นะอยู่ไปก็จักสิแนวใดมันย้านบ่รอด
อ้าวคือว่างานบ่มี
เออย้านบ่มีเงินมาพร้อมนะคิดหลายอย่างแบบมันในเวลาเดียวกันคิดหลายก็เอ้ยมาซะว่ะเขาเฒ่าแม่เฒ่าก็ฝากเงินขึ้นไปให้พันหนึ่งก็ลงมา
ให้ขึ้นมานี่
เออให้ให้ขึ้นมา
รับออเดอร์บ่เป็น
รับบ่ได้แล้ว
ว่าเขาบอกเมนูผัดจดบ่เป็น
บ่ว่าเขาเจ้าสั่งมาทางแบบมีพวกแกร็บได
ฮะ
มันบ่แม่นร้านอาหารแบบมันเป็นร้านอาหารร้านอาหาร
แบบใด
เฮ็ดกินอย่างเดียวเฮ็ดกินหลังครัวแล้วก็แพ็กของแบบแพ็กของแล้วมีคนมาเอานะพวกพวกแกร็บพวก
เออแบบ ส่งพวก
เออ
Grab มาเอา
เออพวกแกร็บมาเอา
พวก Grab พวกไรเดอร์ เขาเจ้ามาเอาไปส่ง
แล้วก็มีแต่แบบนั้นมาเอา
อืม เออบ่ได้ขายในหน้าร้าน
บ่ได้ขายหน้าร้าน
เออ มีแต่ขาย Grab มาเอาแล้วก็ไรเดอร์
แพ็กเครื่องแพ็กหยังแบบเขาเจ้าสั่งเด้หลายอย่าง
นี่คือเฮ็ดบ่ได้ซะ
เฮ็ดบ่ได้เขาเจ้าอ่านหนังสือบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
อันนั้นก็ต้องใช้อ่านหนังสือคือกันบ่
เขาเขียนใส่ฝาไว้มันเป็นสูตรมันเด้เจ้าเพิ่นอ่านบ่ได้ไปถามเขาเจ้าดูข้อยก็ฮ้ายแล้วเนาะเขาเจ้าก็ฮ้ายแหละ เฮ็ดบ่ได้นำแน่แหละก็เลย มา
อืม
ส่งขึ้น
เจ้าจดตัวเล่าเขา
ฮะ
เจ้าก็จดตัวเล่าเขาที่เจ้ากันนะ
อืม
เดี๋ยวหัวหน้าเขาเจ้าก็บ่ได้เขาว่าอยู่ให้อยู่ไปก่อนเขาเจ้า
เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าอยากให้มา
เขาเจ้าบ่ได้ว่าดอกนั่น
อ่าให้ลองเฮ็ดไปก่อน แต่ตัวเองคิดว่าเฮ็ดไปก็สิบ่รอด
ฮะ บ่รอด <laughs> หากเป็นอยู่ดอกแบบหุงข้าวหุงข้าวกับ ทอดไข่ไข่ดาวเด้ทางกลางมันบ่มันสุกเลยไข่ ทางนอกมันกรอบ ทอดไข่ทอดไข่ดาว
อืม
แล้วไข่พวกไข่นั่นนี่แหละทอดอยู่
แล้วมาฮอดวานนี้บ่ตัวมาน่ะ ฮอดวานนี้หรือฮอดมื้อซืน
ว่าน
วานนี้บ่ เออ ได้ยินป้าว่า น้องมอสก็โทรมาว่าซั่น รับออเดอร์อิหยังบ่เป็นว่าซั่น
เจ้าบ่อยากเงินเด็กเทพเนี่ยบ่
ฮะ
ฮะ
ยังยัง
บ่ถามไปดิเจ้าบ่อยากเงินเด็กเทพเนี่ยบ่ แต่ค่ารถมันบ่ ค่ารถก็เกือบบ่พอกันนะ พอเอาเงินพอจะซื้อค่าตั๋วได้ก็คือโอเคแล้วนะเนาะ
พัก
มาแล้วมาลงอยู่ไสมุกนี้
เออ
เฮ็ดบัตรแต่ว่า เฮ็ด
บัดนะ
เฮ็ดบัตรไปบ่ตอนไปน่ะ
ไปไปไปทางบัด
เออมาก็มาทางบัตร
มาก็มาก็มาทางบัด
ได้คือขึ้นรถเป็นมาฮอดมุกเลยเฮ็ดแนวใดบัดนี้
ว่า เขาเจ้าซื้อลุงลุงแล้วซื้อตั๋วให้เด้แรกๆก็บ่เป็นดอกซื้อลุงแล้วซื้อตั๋วให้อยู่ใน ใช่ก็
หมอชิต
หมอชิตซื้อตั๋วอยู่หมอชิตอะ แล้วก็ไปส่งท่าท้ายรถห้องนี้เด้อรถบ่ทันมาแล้วก็ ไปแท็กซี่เด้แล้วมาแล้วก็ไปเลยเราไปส่งแล้วแล้วก็ให้ขึ้นรถคันนี้
อืม
บัดนี้ให้เจ้าขึ้นรถเขาก็ขึ้นตามเขาเจ้าแหละ มาฮอดมุกดาหารเขาเจ้าก็บอกแล้วก็ลงไปบัดนี้
เออ
เก็บของบัดนี้มีพวกรถสามล้อมาบัดนี้สามล้อมาเขาจะจูงขึ้นรถแล้วก็ บ่ไปนำเขา
เออ
บ่ไปเลยเนาะ
คันไปก็แพง
คันไปก็แพง
เออ
บ่ไปว่ะ
แล้วเจ้าเฮ็ดแนวใด
เขามาถามสี่ห้าเทื่อก็บ่ไปว่ะก็เลยไปนั่งท่าอยู่ มุกดาหารเด้ ประมาณหว่าง ห้าโมงเข้าหกโมงเขาเจ้าก็เปิดให้ไปซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วเด้อเขาเจ้าไผสิไปฝั่งลาว จั่งใดเฮ็ดบ่ว่าซั่น
มันก็
ถามเขาเจ้าเท่านั้นแหละ เลาว่าเออไปซื้อนำกันนี่แหละยื่นพาสปอร์ตซื้อ เจ็ดสิบบาท
อืม
เจ็ดสิบบาทแล้วก็มานั่งท่ารถบัด ประมาณว่าหกโมงสิเข้าเจ็ดโมงรถมาเด้ขึ้นรถแล้วก็ขี่มาฮอดฝั่งไทยแล้วก็จ้ำแล้วเขาว่าใกล้ฮอดแล้ว
ฝั่งลาว
ฝั่งไทยอยู่ฝั่งไทยก่อน
เออ อันขี่แล้วก็ได้จ้ำอีกเนาะ
เออจ้ำเขาก็ลงไปจ้ำซ้ายมือเด้อเขาเจ้าเขาก็ลงไปก็ใส่มือสี่นิ้วห้านิ้วแล้วจ่ายบ่ได้เสียเงินฝั่งไทยนะก็จ้ำแล้วก็มา
มาทางบ้านเราจักโมงจั่งได้ฮอดฝั่งเรา
ประมาณสิบโมง
สิบโมงกลางคืนนี้
กลางเว็น
เออ ฮอดกลางวัน
เออ
เออ ขึ้นรถกลางคืน
ขึ้นรถไม่ขึ้นรถก็ประมาณหว่างสามโมงสี่โมงขึ้นรถนะ
สี่โมงแลง อืม
สี่โมงห้าโมง
มาฮอดพี้ก็แจ้งพอดี
มาฮอดพี้ก็พอดีมาฮอดพี้ฮอดมุกดาหารแล้วพอดีหว่างห้าโมงสี่โมงกว่ามาห้าโมง
อืม
จ้ำฝั่งไทยแล้วก็มาจ้ำฝั่งลาว
เออ ก็แม่นนะ
ฝั่งลาวก็ท่ารถอีก
ก็จ้ำแล้ว
ท่ารถฝั่งเก่านะ
จ้ำฝั่งนั้นแล้วก็มาจ้ำฝั่งบ้านเรา ลางเทื่อหน้าไปก็มันก็ ส่ำว่าต่อไปแล้วบัตรน่ะ
เขาก็มาต่อบัตรเนาะ
เออ ส่ำกับมาต่อบัตร
ก็ง่ายอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่
อ้อมันสิยากหยัง
ใช้มันแจกบัตรนะ
คันโตเป็นหนังสือแฮ่งกะเต็กแล้ว ไปหาสมัครงานเองก็ได้
อืม
มันสิไปยากหยัง
ก็บ่ได้ยากดอกไปไทยก็เออถ้าแบบเราเคยไปเทื่อหนึ่งก็
อันนี้โตบ่เป็นหนังสือโตก็เลยบ่กล้าไป
ไปไทยมาก็ได้
คันแม่นโตเป็นหนังสือ โอ๊ย หาสมัครงานอยู่พู้นก็ได้ คือบ่ออกไปเฮ็ดงานนำเขาดีแทคซะ เขาพอคนแล้วบ่
จักเด้ตัวนี้บ่ได้ถามเบิ่งเขาเจ้าอยู่ไกลกันอยู่ครับ
เออ เขาอยู่โคราชพี้ ทางมาพี้แหละ
เออครับก็อยู่พู้นก็มีแต่มีมีมีแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าใกล้ๆกันน่ะก็หลายอยู่
อืม แหน่ บอกว่าให้ตั้งใจเรียนหนังสือ ตอนยังน้อยแล้วสิเรียนไปหยัง
อืม
แนวนี้แหล้วบัดใหญ่มาแล้วมันบ่เป็นหนังสือแล้วมันเอาไปยาก
ไปโรงเรียนกับห้าแลน
ตอนยังน้อยเราบ่อยากเรียน
ไปโรงเรียนกับห้าแลนไปกินมันแมวน่ะ
เออ หากินแต่หมากเล็บแมว หาตีหยอกตียางแล้วมันบ่ได้แหล้ว ใหญ่มาเขาบ่ได้พาตีเดะ
อันนี้กระป๋อมเสื้ออยู่
โอ๊ย
เอาให้เรียนบ่บ่เรียนเนาะ
โอ๊ย คันเราเป็นหนังสือไปไทยก็ เราเขียนตัว เราอ่านหนังสือลาวออกนี่ไปไทยเราก็อ่านออก อันนี้ตัวลาวก็ ตัวลาวก็อ่านบ่ออก
พวกอยู่ลาวปึ๊กปึ๊กไปไทยมันฉลาด
เออ ฉลาด
หลานบ่
อันนี้มันก็โพดแล้วนี่ตัวลาวก็อ่านบ่ออก ตัวไทยมันก็อ่านบ่ออกแล้ว มันก็เอาตัวบ่รอดได คันเราไปอยู่ สมมุติเราไปผู้เดียวนี่ เราต้องเป็นหนังสือมาก่อน คันเป็นหนังสือนี่ไคแหน่ เราก็พอสิอ่านออก เขาก็ตั๋วเราบ่ได้
ตัวบ่ได้
อันนี้สมมุติเขาอยากตั๋วก็ตั๋วได้แหล้ว ตัวอ่านบ่ออก ขึ้นรถผิดสายไปฮอดเชียงใหม่สิไปเฮ็ดแนวใดบัดนี้
บ่แต่ว่าไปฮอดอย่างนี้เขาเจ้าก็ถามนะเขาเจ้าถามอีกเขาเจ้า
ไปไสบ่
ไปไสไปไส
ลงไสลงไสไปไสขึ้นไส
บ่ เออไปไสไปไสเขาเจ้าก็ว่าสิไปไสใดเขาก็มุกดาหารเขาเจ้าก็ว่าซื้อหม้องนี้หม้องนี้หม้องนี้เด้
ตอนตอนเจ้าจำบ้านเจ้าคือบอกเขาซื้อมอนหมองจะอยู่น่ะเขาส่งมาใหายบอก
ฮะ
หมองจำบ้านน่ะเจ้าคือบอกเขาซื้อหมองจะหมองเจ้าสิไปอยู่น่ะเขาส่งมาใหายบอก
ตามเขาเจ้าแล้วบ่ได้เขาเจ้าส่งมาให้ก็เออไปนำผู้นี้ผู้นี้ก็แล้วเด้
เออพ่อครับ ชาติเลิกละล่าเดี๋ยวเพื่อจะได้ออกไปถอยหลังทางใหม่หรือเปล่า
บ่อันนี้เราก็ว่าไปนำผู้นี้เราก็เราก็ลึกกับเขาเด้ก็ไปกับผู้นี้ก็แล้วเด้เขาเจ้าก็บ่ถามเราบัดนี้เขาถามพุ่นน่ะเคลียร์ลงแล้วหม้องใดก็เคลียร์ไปโลดเคลียร์ไปเลยเนาะบ่ฮู้เนาะไปไปลงผู้นี้ยังไง
มันบ่จักมันอยู่จะไปกะกะกะไปกับเขาบอกให้ไล่สนุก
ไปนำอ้ายนี่บอกว่าเออเขาเจ้าก็แล้วเขาก็ส่งนั่นให้แล้วซื้อก็แล้วไปได้ตอนไป
ใครแต่ว่า ใครแต่ว่าคนบ้านเราก็หลายเนาะขาไปขามาก็ได้
ไปว่าฮอดฮอดนั่นน่ะ
เห็นลาวอยู่บ่บอสเขาถือลอตเตอรี่นะ
ฮะ ฮะ
นะ
อิหยัง
เห็นลาวอยู่บ่เขาถือขับรถถือลอตเตอรี่ขับรถนี้นะ
อีกแล้ว
เราขับ เราบริเช่าได้แล้วยังขับอยู่ไหน
ได้อยู่เนาะ
เราถึงหกล้านเลย
สิหกล้าน
เออ
โอ้หกล้านใส่
เราแล้วยังขับอยู่ไหน
ครับเก่าอยู่
เออ
ตัวไปอยู่น่ะอยู่แถวใดหมด
แถวไหนวะจักแถวใดบนบนสถานีอย่างนี้แหละ
ผมก็ไปเนาะจำบ่ได้คือว่าแหละเราก็ไปกรุงเทพครั้งแรก
จำบ่ได้ แล้วก็ตก
คันคันไปไทยนี่ครั้งที่สองบ่
ฮะ
ครั้งที่สองเด้อคันไปไทยนี่เนาะ
ไปให้ดูค่ะ
ครั้งแรกไปอั่นอิหยังซำดอกหมากพริกครั้งที่สองไปกรุงเทพเพลงก็น้อยกว่าไปซำดอกหมากพริกอีกอยู่ได้
ไปทำบอกผิดบ่ได้เงินได้
อ่าอันนี้ได้เงินบ่
เออไปทำบอกผิดได้เงินสามพัน
ไปอยู่ได้ มื้อสองมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่งานน่ะก็แม่นอันนั้นมันก็สิมีหลายหม้องอยู่ดอก
มีแต่รถบางคนก็จะ
แต่คือว่าแล้วเราไปเทื่อแรกเรายังบ่รู้จัก
จะม่วนบ่บ่ม่วนก็ไปบ่ม่วนเนาะ
ฮ้วย ไปเฮ็ดงานยังสิม่วนบ่
เขาเจ้าว่าม่วนแท้ๆไปได้นะ
โอ้ยไผว่าไปกันเฮ็ดงานม่วนเนาะตาไค
โอ้
โอ้ย
อยู่บ้านนี่นะมันม่วนสุด
ปล่อยน้ำมันหมุนจ่าแล้วเดี๋ยว
บ่อยากแล้วบ่
เออ เออแม่นอยู่คันไปเที่ยวน่ะม่วนคันไปเที่ยวน่ะเออม่วนเพราะว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้คันว่าไปเฮ็ดงานน่ะมันบ่ม่วนดอกอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ประเทศใดก็ได้คันไปเที่ยวน่ะม่วนเราคิดบ่อยากไปซ้ำบ่ตาไค
โอ้ห้องเอ้ยช่าง
เออคันว่าไปเที่ยวน่ะพอคิดอยู่เนาะ
เที่ยว ใช่มันไปซื้อนะ
เออ ผู้เมารถ
ที่เด็ก ที่เด็กให้ครับ
ผู้ โอ้โกย ผู้เมารถนี่แฮ่งกะเต็ก <chuckles>
ตัวที่
บ่เมานั่งรถ คือว่าเจ้าของก็เมาอยู่หากบ่เมาบ่ไปนะ ซื่อๆ
อืม
ขี่แต่ตอนตอนไปนะขี่รถแท็กซี่ก็บ่ได้เมาซื่อๆอยู่บัดขามาไปถึงแฮมมินอ้าวโต ทั้งวินหัวทั้งอดสรวุ่นเบิดทั้งท้องเลย
มาก็ตั้งใจถ่ายคลิปเท่านั้นแหล้ว หม้องไปก็ไป รู้แล้วเดะ เห็นแหละ ไปเวียงก็ไปมาแล้ว
เรียกกลับไปแล้ว
<chuckles> เห็นมาหมดแล้วคันสิกลับไปเวียงอีกก็ได้
หาไปแล้วประสบการณ์
เออ ประสบการณ์ก็ได้แหล้วกรุงเทพก็สองมื้อสามมื้อ
ไปเลยล่ะ
<chuckles> ไปขี่รถเล่น
เลี้ยวได้ก็ไหวมันคือบ้านเฮาแน่นอนเลี้ยวกันได้ก็ได้
น้อย มันรถ
แต่รถแต่รถแล่นนั่นนั่นเนาะ
มันรถต่างกันกะด้อตึกก็หลายรถก็หลาย จักอิหยังอิหยาแหละแปลกหูแปลกตาน่ะแม่นอยู่ดอก ของมันก็ต่างกันเนาะหม้องเจริญกับหม้องบ่เจริญ แต่คันเราเฮ็ดงานบ่ได้ก็อยู่บ่ได้แหละ ของอยู่พู้นมันต้องเอาตัวเองให้มันรอดเดะหาเงิน ซื้อข้าวซื้อน้ำ
กรุงเทพนะ
นั่นเอออยู่กรุงเทพนั่นแหละ
เขาแปะถึงเงินบ่ได้
อ้าวคลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่กับน้องมอสกับน้องเขยหล่ากับน้องสาวหล่าสบายดี